รอบวกค่อยเดินนะ rebuff ก่อน rebuff ก่อน
เออเอา auto ครับ auto auto ถอยกลับมาถอยกลับมาแล้ว auto จานจานจานถอยกลับมาครับถอยกลับมา
อย่าเดิน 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 บอกว่าอย่าเดิน
สองครับสองสองสองเอา run buff ได้เลยครับเอา buff ขึ้นได้เลยเอา buff ขึ้นได้เลยครับเอา buff ขึ้นได้เลยไปครับไปไป buff ขึ้นได้เลยเดินได้เดินครับเดิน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 แลนมาครับแลนมาแลนมาแลนมาแลนแล้วก็เดินมาแอดโฟกัสพระแนวหลังนะครับแอดมาครับมา
ตีพลอยอยู่ข้างหลังนะ ตีพลอยอยู่ข้างหลังนะคะ
ช้ากว่านี้ครับช้ากว่านี้ช้าหยุดก่อนครับหยุดก่อนรอก่อนรอรอก่อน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 เข้ามาปะเข้ามาปะเข้ามาลองลองงัดแลนนะครับลองงัดแลนสามสองหนึ่ง
ช้าหน่อยช้าช้าหน่อย
back โฮลงไปครับ back โฮลงไปกด fast cake ครับกด fast cake กดยากันกดยากันเข้ามาเลยครับเข้ามาเข้ามาตรงกลางได้เลยข้างหลังข้างหลังดันเข้ามาอีกครับข้างหลังดันเข้ามาอีกดันเข้ามาอีกครับดันเข้ามาอีกเตะเตะด้วยครับเตะด้วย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 ครับเตะด้วยข้างหลังดันเข้ามาข้างหลังดันเข้ามาอย่าอย่าถอยอย่าถอยข้างหลังดันเข้ามาชุบเพื่อนนะครับชุบเพื่อนด้วยมีวิสาอยู่ฝั่งซ้ายมีวิสาฝั่งซ้ายอ่าเดินเข้ามาชุบเพื่อนนะครับงัดแลนออกครับงัดแลนออกงัดแลนออกแลนเราหายนะแลนแลนเราหาย
โอ้โห
งัดแลนออกครับงัดแลนออกงัดแลนออกเตะด้วยครับเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยครับเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยเตะออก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 ด้วยอ่าชุบเพื่อนครับดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมาครับดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมาครับอ่าหันกลับมาครับหันกลับมาเลขหนึ่งหันกลับมาเลขหนึ่งแล้วมาฆ่าครับหันกลับมาเลขหนึ่งเข้ามาเมื่อชุบเพื่อนด้วยครับชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยแลนด้วยนะครับแลนด้วยนะอย่าลืมแลนนะย้ายแลนขึ้นมาหน่อยครับย้ายแลนขึ้นมาหน่อย
เตะด้วยค่ะ
ย้ายแลนขึ้นมาตรงศพหน่อยครับเตะออกครับเตะออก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 ครับเตะออกเตะออกโอเคเตะออกไปครับเตะออกไปเตะออกไป
เขาจะพาเมเตะ หมดไหมหมดไหมหมดไหมหมดยัง
เตะออกไปครับเตะออกไป น่าน่าน่าจะหมดแล้วครับน่าจะหมดแล้วไปครับไปไปเราไปสามครับเราไปสามมุมสามครับมุมสามวิ่งกลับไปมุมสามนะครับมันกินยาในนี้ได้ปะอาหารในนี้ได้ปะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ ต้องกดออกแล้วก็เดินเข้ามาใหม่
นับได้เลยครับนับได้เลยนับได้เลยครับนับได้เลย
rebuff นะคะ rebuff อย่าเพิ่งเดินนะ อย่าเพิ่งเดินนะ
สามครับสามสามสามสองครับสองเอาเอา auto ขึ้นครับเอา auto ขึ้นบวกแล้วครับบวกไปเดินครับเดินเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่อยๆเรียนไปครับค่อยเรียนไปเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมจานจู่จานจู่เขาไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้นนะครับอ่า
ช้าๆหน่อยค่ะช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบ
ฟังนะฟังนะฟังนะกดยากันครับกดยากันกดยากันกดแจมบัฟโฟ กด speed เค้กกด speed เค้กวิ่งเลยครับวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งวิ่งทะลุหลังมาเลยวิ่งทะลุหลังมาเลยวิ่งทะลุหลังมาเลยครับวิ่งมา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 ระยะเข้าเลยวิ่งมาระยะเข้าเลยเตะออกด้วยครับเตะออกด้วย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 เตะด้วยครับเตะออกด้วยแลนแลนแลนงัดแลนเข้าครับวางวางแลนวางแลนทับเข้าลงไปวางแลนทับเข้าลงไปเตะออกครับเตะออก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 ครับเตะออก อ่าดึงเพื่อนครับดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน พาดึงเพื่อนครับพาโฟกัสดึงเพื่อนเตะออกไปครับเตะออกไปเตะออกไปเตะออกไปเอา auto ออกแล้วเตะออกไปดึงเพื่อนหน่อยครับตรงกลางตายเยอะตรงกลางตายเยอะดึงเพื่อนหน่อยครับดึงเพื่อนหน่อยแลนด้วยครับแลนด้วยแลนหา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 ยแลนแลนมาครับแลนมาแลนมาแล้วเตะออกครับเตะออกเตะออกข้างหลังข้างหลังดันเข้ามาอีกครับข้างหลังดันเข้ามาอีกดันเข้ามาอีกครับแล้วเตะออกไปเตะออกไปดันเข้ามาสุดๆเลยแล้วเตะออกไปครับเตะออกไป อ่าเสียงแบ็คโฮแบ็คโฮลงข้างหน้าเลยครับแบ็คโฮไปข้างหน้าเลยแล้วก็เตะออกครับเตะออกเตะออกเตะออก
อย่ายืนเล่นข้างนอกอย่ายืนเล่นข้างนอก
เตะออกครับเตะออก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 ไปครับอ่าสกาเมน
อย่ายืนอย่าเดินออกไป อย่าเดินออกไป ใครเดินออกไป อย่าเดินออกไป เดินเข้ามา
เดินเข้ามาครับเดินเข้ามาเดินเข้ามาเตะออกไปครับเตะออกไปเตะออกไปเตะออกไป สวยครับสวยสวยอ่าพาสกาเมนแล้วก็เตะออกไปครับพาสกาเมนแล้วก็เตะออกไป เตะออกไปให้หมดเลยครับเตะออกไปให้หมดเลย ไปครับสวยสวยเตะออกให้หมดครับเตะออกให้หมด
หมดไหมคะ
ครับหมดครับหมดหมด ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ครับทุกคน ไปครับไปไป ขอบคุณเขาหน่อยครับขอบคุณเขาหน่อยครับหน้าโลกหน้าโลกครับขอบคุณเขาหน่อยครับ ครับ